สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคนดีสไตล์ครั้งนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะกับการทำ Reaction Show Me Love EP สาม ขอบคุณสำหรับทุกเสียงตอบรับจริงๆนะคะ มันเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจให้แบบเมยผลิตคอนเทนต์มากๆเลย ยอดวิวดีมากๆ ก็ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ มีหลายคอมเมนต์บอกมาเหมือนกันว่าอยากจะให้พี่เมยอะ reaction แบบเต็มตอนเต็มเรื่อง แต่พี่เมยอยากจะบอกตรงนี้ว่าพี่เมยอะขอคัดแค่ซีนที่ชอบละกันใน อี พี นั้นๆ มาโชว์ให้น้องๆดูนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะพี่เมยก็อยากร่วมสนับสนุนแล้วก็ร่วม support ช่องแกนทีวีด้วยทุกคน มันก็เป็นลิขสิทธิ์เนาะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนอยากจะเจอคอนเทนต์ดีๆคุณภาพนะคะ ก็ไปสมัคร member กันเถอะทุกคน ช่องแกนทีวีเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเอง ทุกคนจะย้อนดูกี่รอบก็ได้ จะย้อนดูกี่ อี พี ก็ได้ และที่สำคัญนะคะ มากกว่าซีรีส์อ่ะ มันมีอะไรที่ exclusive มากๆ อยู่ในนั้นด้วยค่ะทุกคน อย่างเช่นเป็นลิเกเนาะ ก็มีหลายคนบอกมาเหมือนกันว่าอยากให้พี่เมย์ react ลิเกเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมา react ให้ แต่ว่าตอนนี้ react ซีรีส์ก่อนละกันนะคะ เอาเป็นว่าตามนี้เลยค่ะทุกคน พี่เมย์ขอคัดซีนพิเศษพิเศษซีนน่ารักน่ารักที่พี่เมย์ชอบอะมาให้ทุกคนดูละกัน แล้วถ้าใครชอบใครถูกใจใครแบบอดไม่ไหวแบบพี่เมย์มาอ่อยเยอะมากๆ ก็ไปสมัคร member กันเถอะทุกคน ไปสนับสนุนแกนทีวีกันนะคะ มาเราไปดู อี พี สามซีนที่พี่เมย์ชอบกันเลย จาก อี พี ที่แล้วเนาะ คือมันกำลังเป็นความลังเลว่ามีนาเนี่ยสรุปแล้วอ่ะจะมาลงประกวดมิสแกรนด์ไหม เชอรินจะไปตื้อจะไปอ้อนให้มาลงประกวดมิสแกรนด์ได้ไหม ซึ่งตอนสามนี้แหละทุกคนก็จะเป็นตอนที่มาสรุปแล้วว่าสรุปแล้วมีนาจะมาลงประกวดมิสแกรนด์กับเพื่อนๆไหม โอเคก็ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบมาก หลอกล่อมาแล้วเรียบร้อย feel แบบมิจฉาชีพปะ <laughs> แอบน่ากลัวอยู่นะ เพิ่งรู้จักกันไม่นานแล้วก็คือ
สวัสดีจ้าเด
ชวน็มา
ก
ดีค่ะแม
เลย ชวนมาเซ็นสัญญา
ๆสวัสดี
่สวัสดี
เลย
ค่ะ
ค่ะ
พี่พี่ชื่อกีกี้นะ พี่เป็นนางงาม ถึงพี่จะดูเหมือนนางงาม แต่จริงๆแล้วพี่เป็นพี่เลี้ยงนางงาม แล้วพี่อยากส่งหนูเข้าประกวดมิสแกรนด์ในปีนี้
อืมคือ
ยังไงดีนะ
คือหนูไม่ไม่ได้สนใจอะค่ะ
อย่า shot feel พี่
ช็อต feel ทุกคนด้วย
นี่ก่อน นี่ พี่จำได้ว่าพี่เจอหนูที่ร้านอาหารและหนูกำลังร้องเพลงอยู่แล้วมันคือคุณสมบัติ
เตรียมความพร้อม
คือร้องเพลงอะหนูร้องได้นะคะแต่ว่าคุณสมบัติอื่นๆหนูน่าจะอืมไม่ได้เลยอะค่ะ
นอกนั้นนะมันฝึกกันได้
ร้องเพลงก็ฝึกได้
ประกวดไม่นานหรอก ไม่ยากด้วย มีใช้กับเพื่อนๆด้วยนะ
อื
ถ้าหนูเข้ามาเป็นนางงามในสังกัดพี่
ทำไมคะ
สิ่งที่หนูจะได้นะ
ได้อะไรคะ
อันดับแรกเลย หนูจะได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นบาทตลอดการประกวด
โอเค สมัครค่ะ
เยอะอยู่นะ
น้ำมวยสมัครค่ะร้อนเงิน
และข้อสอง หนูจะได้ปรับทักษะต่างๆที่หนูไม่เคยเรียนรู้มาก่อน
อืม
พี่จะสอนหนูทั้งหมด ข้อสาม หนูจะได้ดูแลในเรื่องของบุคลิกภาพหน้าตาการแต่งกาย
อืม
รวมถึงการทำสวย
ฟังดูดี ดูเหมือนเราจะได้แต่ประโยชน์
และ สุดท้ายสำคัญที่สุด
ทำไมคะ
มิตรภาพ
อ๋อ
หนูจะได้จากหนู
มิตรภาพ มิตร มาแบบเป็นมิตร เหมือนสุภาษิตที่ว่าอะไรนะ ลืมอะ แบบ
ความน่าเชื่อถือเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐาน และนี่คือสัญญา และปากกาพร้อม
สรุป
ที่เหลือหนูก็เซ็นค่ะ
ชวนมาเพื่อเซ็นเลยอะ คือไปปิดเลยอะ
ไม่โอเคตรงไหนเนี่ย บอกได้เลยนะ
ไม่มีสิทธิ์บอกว่าไม่โอเคแล้วไม่เซ็นอะ แต่แบบมีสิทธิ์แค่ไม่โอเคตรงไหนสามารถแก้ไขอะไรนิดหน่อยนะ แต่สรุปอะเซ็นนะ แบบประกวดกันนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่ได้
เขาเรียกสุภาษิตอะไรอะ ใครคิดออก คอมเมนต์บอกด้วย อืม วางแผนมาอย่างแนบเนียน มีนาโดนแล้ว เซ็นไปเถอะ เซ็นเซ็นไปเถอะ ดังแน่นอน อ่า
นี่ไงนี่ไงนี่แบบนี้
สรุปก็คือเซ็นนะคะทุกคน
ถ้ามีนาได้มงนะ
และนี่เป็นอีกซีนหนึ่งที่ชอบมาก
ป้าเขาจะคอยนั่งดูแบบนี้แหละ
อืม
ๆ คือมาบอกป้า
ยังจะเอล้มอยู่เลยค่ะให้หนูไปเรียนรู้ส่วนตัว
มาบอกคนที่บ้านมาบอกคนในครอบครัว ว่าแบบเออสรุปเราแบบผ่านการซ้อมผ่านการเซ็น
ฝึกๆไปเถอะลูก
เดี๋ยวจะไปประกวดนางงามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็เก่ง
แล้วฉากเนี้ยที่เมย์ชอบมากอ่ะ
จริงๆวันนี้มีคลาสพัฒนาบุคลิกด้วยนะคะ
มันเป็น feel ที่แบบ
ครูชมมีนายใหญ่เลยค่ะว่าเก่งมาก
คือการประกวดอะทุกคนมันเหนื่อยมากๆเลยนะ แล้วถ้าเราแบบกลับมาบ้านแล้วเราได้รับพลังงานดีๆอะ
ถ้าหนูได้เป็นมิสแกรนด์นะคะ
มันจะเป็นอะไรที่แบบ
หนูจะเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน
เติมพลังใจได้ดีมากๆ อืม แล้วฉากนี้เมย์ชอบมากครอบครัวดูอบอุ่นอะแบบ ได้รับพลังบวกจากป้าอะไรเงี้ยแบบ cheer up หลานมากๆเลยเนี่ยเมย์ชอบมาก
หนูจะซ้อมให้คุณป้าดูเป็นคนแรกเลยค่ะ
เยี่ยมเลยลูก
เพราะว่าเราประกวดเองเรารู้ไงว่ามันเหนื่อยมากนะกับการที่เราต้องไปสู้รบอะไรกับข้างนอกมาแล้วแบบฝึกฝน skill ตัวเองอีกอะ
หนูใส่รองเท้าแป๊บนึงนะคะ
เออที่ไหนมีพลังบวกแบบ ที่นั่นก็คือแบบ
เริ่ม
คนรับไว้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่น่ารักเห็นไหมแบบทุกคนเชียร์กันช่วยกันแบบไม่ได้กลับมาบ้านแล้วแบบไปทำทำไมอะไรสาระอะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็จะยิ่งแบบเหมือนสู้คนเดียวแต่ตอนนี้แบบมีนาแบบมีคนรอบข้างที่ดีมากๆเลย ชอบอะไร feel นี้มากๆ
แต่ว่า หนูไม่ยอมหรอกค่ะ
มันทำให้มีแต่แบบพลังบวกอะทุกคนเห็นไหมเพื่อนบ้านก็น่ารักถ้าฉันมีเพื่อนบ้านแบบนี้นะฉันก็จะจับมือกันไปลงประกวด ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ อยู่บ้านเดียวกันไปซ้อมด้วยกันทำงานด้วยกัน เป็นอะไรที่ perfect รวมหัวกันแกล้งคุณป้า ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลยค่ะ น่ารัก น่ารักซีนนี้น่ารักไปดูนะ
เป็นไรอ่ะ
นึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ ตอนนั้นเราประกวดร้องเพลงบ่อยมากเลยนะ
อืมโชว์ของ
เคยประกวดร้องเพลงด้วยเหรอ
ซีนนี้ก็น่ารักมัน
อืม
มันเป็นจริงๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ตอนนั้นอ่ะ เราสาวน้อยร้อยเวทีของจริงเลยนะจ๊ะ
มันเป็นเรื่องจริงของเด็กผู้หญิงทุกคน ซีนนี้มันเป็นเรื่องจริงของเด็กผู้หญิงทุกคนที่อยู่กับเพื่อนที่สนิทอะไรเงี้ยลองดูทุกคน
ถ้างั้น ร้องให้ฟังหน่อยดิ นะ เพลงเดียว
บทคือแบบตั้งใจคัดสรรมากเอาทุก
ถ้าไม่ร้องอ่ะ
moment ของ
ฉันไม่กลับบ้านนะ
ของความฝันเด็กผู้หญิงอะมามามาลงในในบทอะไรเงี้ย
แต่จริงๆอ่ะ
ขอเสียงให้กับคุณมีนาหน่อยค่ะ
อืม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะลูกทุ่งแม่ปะบู
อ่ะ อ่า ไมค์เป็นช้อน
หยุดไว้ไม่ไหว
เพลงนี้เพราะมาก
แล้วหัวใจ
ชอบ
ก็มันเป็นความลับข้างใน
ฟังแล้วก็นึกถึงซีรีส์เรื่องนี้แล้วอะต่อไปเนี้ยไม่ว่าฟังกี่ครั้งก็จะนึกถึง
ฉันรักเธอตั้งแต่วันนั้น
เพลงสะกิดใจ
แต่ต้องซ่อนมัน เอาไว้
เห็นไหมถือไมค์
เก็บไว้ไม่ไหว
ไม่ไหว
แล้วข้างใน
หัวใจ
จะบอกว่ารักเธอ
จะบอกเธอ รักเธอ
ทั้งใจ
แม้กลัวตาย
แม้กลัวจะต้องเจ็บแต่เก็บ
เอาไว้
เอาไว้ ไม่ไหว นะมาเลือกชุดเถอะอืม
อ่า อีกฉากหนึ่งที่ชอบมากๆ ฉากนี้มันมี moment ที่ทำให้
มีนาลองตัวนี้ปะ
คน
อืม
คนเคยเขินผู้หญิงอะ
อืมตัว อันนี้ได้เลย
มันเขินจริงๆอะ <laughs> get ไหมแบบ เราอะเคยมี moment เขินเพื่อนผู้หญิงหรือว่าเขินคนที่เรารู้สึกหวั่นไหวอะ
สาวๆ
แล้วฉากเนี้ยมันทำให้เราดูแล้วเรารู้สึก
เข้ามาหาแม่ห้องทำงานหน่อยจ้า
เขินตามจริงๆอะลองดู
แม่เรียกไปดูชุดที่เราเลือกให้อ่ะแต่ฉันยังไม่ได้ชุดเลยอ่ะ
จริง เลยชอบมากฉากนี้
ได้แต่สร้อยเนี่ย งั้นแกเลือกไปก่อนละกันเราค่อยตามไป
มันอินอะเออต้องพูดอย่างงี้
นะ
ถ้าฉากไหนอินก็จะหยิบมา react นะคะ ฉากนี้คืออินเวอร์ มาแล้ว
ไม่ไปเหรอ
ให้รอเป็นเพื่อนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร ไปก่อนก็ได้แต่ตามไป
คำเมื่อกี้แหละฉันเขินเลย
แน่ใจนะ
คำนี้ด้วย เนี่ย แล้วมาซูมแบบ โอ้โห moment แกมันเคยเกิดขึ้นจริง มันเคยเกิดขึ้นจริงกับเรานะคะ ยิ้มทำไม ชอบอ่อยอะเห็นไหม ยิ้มทำไมแดดก็ร้อน
อืม
อืม
น่ารัก ฉากนี้น่ารัก
เรา เราเป็นเพื่อนได้นะ
ไม่เป็นไรไปเลย น่ารักจัง
และนี่แหละค่ะทุกคนคือซีนที่ประทับจิตประทับใจแล้วก็อยากจะเอามาโชว์ให้ทุกคนเหมือนเป็นการอ่อยเป็นการแบบเรียกน้ำจิ้มนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะทางเรื่องมันเป็นยังไงนะฉากไหนมันมาก่อนมาหลังดูแล้วฉันงงจังเลยแต่ว่าฉันชอบซีนนี้จังอะไรเงี้ยก็ไปสมัคร member ค่ะช่องแกนทีวีนะคะไปสนับสนุนองค์กรกันนะคะทุกคนแล้วก็ไปดูได้ยาวๆกี่รอบก็ได้ไปดูแบบฟินๆเปิดจอทีวีใหญ่ๆตอนนอนไปเลยโอเคค่ะก็ฝาก reaction ของช่องคนดีสไตล์ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมา react เมื่อไหร่อะไรไงก็ฝากกดติดตามกันไว้เนาะจะได้ไม่พลาดชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็คลิปอื่นๆคอนเทนต์อื่นๆนะคะสำหรับวันนี้น้ำเมยประติมาพรเตียวปื้มปิติสุขมิสแกรนด์ต่ออากอตา ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอยากเข้าด้อมก็เข้าได้เลยนะคะที่นี่นะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย